ยามลมโชยมา พาใจหน่วงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นแค่รันจวน
ครับสวัสดีเช้าวันเสาร์นะครับ วันนี้ เราก็ จะไปทำการดัก ตะข่ายกันนะครับ นะแม่น้ำแม่กลองนะครับ วันนี้ เราก็ ลอง ไปดูนะครับว่าจะมีปลาตะเพียนหรือเปล่า ครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์หาปลาของเราในเช้าวันนี้นะครับ ครับและนี่ก็เป็น คฤหาสน์นะครับ ที่ก่อสร้างมา2-3 ปีแล้วนะครับ อยู่ ริมน้ำแม่กลองนะครับ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ก็มีความสวยงามมาก นี่ก็เป็น บรรยากาศแม่น้ำแม่กลองครับในช่วงเช้าๆ6 โมงกว่าๆนะครับ เป็นวิถีธรรมชาตินะครับ ของชาว บ้านชาวประมง ที่จะต้องออกไปหาปลา ในตอนเช้าๆอย่างนี้นะครับ ไปดึงโถ มา ดัก ตะคัดกันนะครับ โดยวิธีใช้ตะข่าย ก็มีการขวางแม่น้ำนะครับ แล้วก็ปล่อยไปเรื่อยๆ ตาม ธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวปลามันก็จะมาติดที่ตะข่ายของเราเอง ลักษณะว่าจะมีปลาติดแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาให้ดูกันอีกครั้งนะครับ ตอนเก็บนะครับ ครับตอนนี้เราก็ได้วางตะคัดนะครับ แล้วก็ปล่อยให้น้ำมันไหลมาเรื่อยๆนะครับ นี่ก็เป็นลักษณะสัญญาณว่าถ้าจะมีปลาติดนี่ ลักษณะทุ่นก็จะมีการ ยุบๆลงไปนะครับ นู่นนะครับ ปลายสายก็จะลง นู่นนะครับถังแดงๆนู่นนะครับทำมาเห็นกันหรือเปล่านะครับ โอ้ยชนใกล้ๆเลยนะครับ ตรงนี้ลักษณะนี่นะครับนี่ครับนี่ปลามันจะติดนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ชนแล้วครับ ครับตัวที่ชนเมื่อกี้นี้นะครับ ทุ่นขยับขยับขยับแล้วครับ เรามาดูนะครับ ปลา นี่ ครับเจ้าตะเพียนแดงที่เรามาหากันในวันนี้นะครับ ลักษณะมันก็จะประมาณนี้นะครับ ครับแล้วหลังจากนี้นะครับที่เราลอยไว้นะครับ ได้ระยะหนึ่งแล้วเราก็จะทำการเก็บกู้ปลาดู ว่ามี มากน้อยเพียงใดนะครับ ครับอันนี้ขอนำเสนอนะครับ เป็นวิถีชาวบ้านนะครับบางท่านคิดว่าจะเป็นการ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเรา เป็นการ ทำมาหากินนะครับ หรือว่าเป็นการประกอบอาชีพนะครับ เราก็ มาไลฟ์ให้ดูนะครับ เป็นการสะท้อนให้เห็นนะครับ ว่าวิถีชาวประมง นะครับ ครับปลายังไม่ได้นะครับ ตอนนี้ได้เป็นพวกขยะนะครับ นี่มาแล้วอันนี้เป็นตะเพียนทองนะครับตะเพียนทอง ตัวสีเหลืองสวยงามทีเดียว ครับก็ถือว่ายังมีพอได้นะครับพอได้พอ แต่ยังไม่ชุกมากนะครับ ถ้าปลาชุมๆเนี่ยครับโอ้โหปลดกันประมาณชั่วโมงหนึ่งไม่เสร็จครับขึ้นน้ำไม่ได้เลย ครับไซส์สวยนะครับไซส์ประมาณ4 นิ้วครับเอาละครับตัวนี้เป็น กระมัง หรือตะโกกครับคุณต้อยครับ
กระมัง
ครับเป็นปลากระมังนะครับ ก็เป็นปลา แม่น้ำ นะครับ <coughs> เป็นปลาแม่น้ำของเราอีก ประเภทหนึ่งนะครับแต่ตัวนี้ลักษณะ คล้ายๆปลาตะเพียนครับก้างเยอะ นี่ครับขยะที่มากับแม่น้ำเนี่ยครับข้อเสียของ ธรรมชาตินะครับแม่น้ำธรรมชาติก็จะมีพวกขยะอะไรพวกนี้นะครับ ครับถ้าน้ำใสๆเราจะลอยไม่ได้นะครับเราต้องรอให้น้ำเนี่ยเปลี่ยนสีหรือทาง น้ำของ ทางเขื่อนนะครับได้ปล่อยมา ครับนี่ก็ได้อีกแล้วนะครับเป็นปลาตะเพียนนะครับ ครับปลาตะเพียนนี้เป็นปลาที่อาศัยอยู่ในแม่น้ำแม่กลองนี่จำนวนเยอะมากนะครับตามหน้าวัดตาม บ้านเรือนคนที่มาทิ้งเศษอาหาร ครับ ก็เยอะมากนะครับ ครับมาครับตัวนี้ กระมังอีกแล้วครับกระมังไอ้กระมังรอบนี้ออกเยอะนะครับกระมัง ครับตะคัดเราเป็นเส้นเอ็นนะครับเส้นเอ็น ครับก็ถือว่าไม่เลวทีเดียวนะมาอีกแล้วครับตะเพียนทอง ครับตัวนี้ก็นิยมนำไปเลี้ยงสวยงามก็ได้นะครับตะเพียนทองนี่ ลักษณะตัวเขาจะทอง เหลืองทองนะครับ แล้วถ้าเป็น short body ด้วยก็น่าจะมีราคาอยู่นะครับเป็นที่นิยมของ นักเลี้ยงปลานะครับ ชอบปลาสวยงามนะครับ เราไม่ไกลนะครับเราลงมาจาก บ้านเราก็ วิ่งไปประมาณสัก1 กิโลนะครับแล้วก็ปล่อย แล้วก็รอให้มันไหลลงมาเรื่อยๆนะครับ ครับลักษณะปลานี่ จะ <coughs> เป็นปลาตะเพียนนะครับส่วนมาก แล้วก็จะติด ไม่ไกลจากตลิ่งเท่าไหร่นะครับ ขอย้ำนะครับว่าเป็นการ ทำมาหากินนะครับของชาวประมงในพื้นที่นะครับไม่ได้ต้องขออภัยด้วยสำหรับคนที่รักสัตว์นะครับ อาจจะดราม่ากันได้นะครับ ครับ ลักษณะของปลาตะเพียนนี้เราไปประกอบอาหารก็ น่าจะเป็น ต้มเค็มนะครับถ้าท่านเคยได้กินนะครับ ประมาณว่าเอาเคี่ยวจนให้ก้างมันนะครับ ก้างมัน แหลกก่อนนะครับ ถึงจะทานได้นะครับ หรือไม่ท่านก็ ต้องไปบั้งให้ดีนะครับ แล้วก็ทอดนะครับ ก็ จะทานได้อร่อยนะครับ เป็นปลานี่มีรสชาติดีนะครับ รสชาติดีทีเดียวนะครับ ตอนนี้ก็มีเสียงเรือขึ้นมานะครับ หลายลำเพราะว่าน่าจะรู้กันว่าปลานั้นเริ่มออกมาติดตาข่ายแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูนะครับ เราอาจจะต้องไปลอยกันอีกสักเที่ยวหนึ่งครับ เพราะว่าลักษณะผลงาน วันนี้ค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวก็ จะไปหาปลาอีกสักเที่ยวหนึ่ง ครับและนี่ก็เป็นผลงานนะครับ2เที่ยวนะครับ ได้มาประมาณ4 โลครึ่งนะครับ